สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องออกมาข้างนอกครับลมพัดเย็นๆบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาซดก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับมื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับพอดีว่าไปซื้อเพิ่นเอ่อร้านเพิ่นนั่นเนื้อเบิดครับพี่น้องเนื้อหมูเบิดก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นเนื้อแซ่บๆนะครับมีบักพริกพร้อมมีลูกโดดพร้อมเสียอย่างเดียวบ่มีกะปิครับพี่น้อง มื้อนี้ ผักก็บ่หลายครับพี่น้องมีแค่ผักสลัดนะครับเนาะซดน้ำก่อนจักคราวเด้อ อืม บรรยากาศจั่งซี้ไปถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนาคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าย้านฝนตกครับก็เลยเอาเอาหลังบ้านนี่ล่ะเนาะ มีน้ำพริกนี่มาพร้อมครับพี่น้อง น้ำพริกหนังปลาแซลมอนครับของหมู่ผมเองพี่น้องนะครับเขาส่งมาให้ซิมลองเบิ่งก็เลยซิมลองเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าลักซิมแล้วล่ะนะครับแซ่บกินกับข้าวจ้าวกับเอ่อพวกจั่งซี้ล่ะครับพวก ต้มมาม่านะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องผมสิเทใส่นี่เลยอันนี้เป็นรสเอ่อหนังปลาแซลมอนนะครับมีหลายรสนะครับผมมีหนังปลาแซลมอนมีคางกุ้งนำนะครับพี่น้องบู๊ย สามสิบห้าบาทสามห่อร้อยแซ่บเดี๋ยวผู้ใดสนใจผมสิเอาลิงก์ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ของหมู่ผมเอง อืม อื้อหือกรอบแซ่บ สุดยอดครับ กินกับสะตอก่อนนะหือ อืม ก๋วยเตี๋ยวกินกับสะตอ แซ่บพี่น้อง สะดวกง่ายๆ กินโรยกินกับข้าวจ้าวก่อนไปทำงานบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย ซดเอาลูกโดด อืม อืม ลูกโดด อั่น ข้างหลังนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้สวนหลังบ้าน อืม พี่น้องถามว่าได้ผักไส่ป่า ผักไห่ป่าต้นมันเป็นจั่งใด กอข้างหลังเลยครับนี่เลย อืม ใหญ่ๆนี่ล่ะครับ อืมบักพริกเผ็ดขนาด เจอลูกโดดเข้าไปอีกครับบัดนี้ อืม ผักบ่หลายปานใดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โรยสะตอ อืม คันมีกะปินี่แฮ่งสิครบสูตรครับ อืมๆๆๆขออภัยหลายๆครับ ปรุงแล้วจั่งหากะปิ เลยบ่ได้ไปซื้อจ้อย ย้านมันบ่แซ่บก่อน อืม ลูกโดดสามเม็ด อื้อฮือ เอารสอัน อันนี้เป็นคางกุ้งครับ ใส่ลงไปอีกเบิ่งก่อนนะ มันเป็นจั่งใดคางกุ้ง อืม ขออนุญาต โอ้ น้ำพริกคางกุ้งนะครับ อืม แซ่บ ใส่บักนาวสดเด้อพี่น้อง หอมนะครับ ใส่บักนาวสดปรุงมันหอม อื้อหือ สุดยอด ทั้งหน้าผมเนี่ย ครึ้มตาย้านตาย้าน อืม ใหญ่หม้อง จัดจั่งใดให้มันน่าดูพี่น้อง คือเก่าล่ะครับ อือ <chuckles> แซ่บคือเก่า สะตอ กินกับ ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวนี่ ยามใดนี่กินแต่เส้น หมี่ขาว โดนโดนจั่งกิน สิกินเส้นเล็กครับ โดนโดนเที่ย สะตอ ปิดท้าย เบิ่งแหน่ เม็ดใหญ่ บ่แมงเดะครับ เบิ่งสิเอาให้เบิ่ง อื้อ อื้อ ขออภัย ไม่แมง อืม อิ่มครับ ซื้อมาไว้เผื่อตานำถุงหนึ่ง เพิ่นไปกินข้าวแล้วพอดีครับ บ่เป็นหยัง นั่น โอ้ย ถึงเวลาคักฝนเริ่มลงเม็ด ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ปิดคลิปแล้วครับ ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ